Вали хуесоса!
ใช่ทิปเหรอเปลี่ยนชุดเอียวอ่ะ
ใช่ รอบนี้ไม่ได้ปลอมตัว
สร้างสาม
ชั้นสามมี
ตรงไหนกำลังไปเวิ้ง
ได้ยินเสียงมันยิงอ่ะไม่รู้ตรงไหน
อืม ผมกำลังเข้าชั้นสามเด้อ
เอาเหี้ย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโดน
ชั้นสองยิงมั้งน่ะ
โอ้ย แทงนอนแทงนอนโอ้ยอุ้ยตาย อยู่แทง
เออ
SVD
นอนแทงนอนแทงนอน
ใช่
แทงนอนเลยเหรอ
แทงนอน ใช่สร้างหนึ่งสร้างสองเลยแทงนอนเลยเลยกำแพงฟ้ามาหน่อยนึงเข้ามาเขตสร้างหนึ่งละ
อ๋อโอเค
ชั้นสามก็มีแป๊บหนึ่งนะพี่เข้ามาแล้วออกไปได้
เฮ้ย M1A อยู่สร้างสอง
M1A
มันอยู่เวิร์กมันอยู่เวิร์ก
เหมือนแถวโบกี้โอก็มีนะพี่
ผมอยู่เวิร์กนะพี่ ผมอยู่รถน้ำมันตรงเวิร์ก
เหมือนแถว
รถน้ำมันตรงเวิร์กรถน้ำมันปปใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้มันกดแท็บปะล่ะ
แท็บยิงเหรอพี่
ป่ามันอยู่เวิร์กมันอยู่เวิร์ก
โอเคโอเค
ยังไม่ต้องเข้ามันคุมหมดเลยพี่ ชั้นสามก็มี
ใครกดนอนอ่ะ
มัน
อ๋อ
เออ
ใช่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 เวิร์งเวิร์งเวิร์ง
วิ่งไปแทงนอนวิ่งไปแทงนอน
น่าจะโดน
โบกี้โอก็มีพี่
เห็นแล้วพี่ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
โอตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย มันเข้าทางห้องปืนละ
ไม่ตาย
ตายตายทางสามตายตัว
โอเค โอเคอยู่ตรงไหนมันตายตรงไหน
ตายห้องปืนพี่เดี๋ยวผมเข้า บันไดมืดก่อน มันน่าจะมีอีกตัว
เออ
โอ้ได้ยินฝั่ง โบกี้โอ
ระเบิดผมระเบิดผม
มันวิ่งอยู่ตรงแถวหลุม
โอเคพี่
หลุม
กำลังไปสร้างสองกำลังไปสร้างสอง
หนึ่งสองแล้ว โอเคพี่
โบกี้โอมีใช่ไหม
น่าจะมีพี่โอไดีนเสียงเหยียบหญ้า
อ๋อย่าเหรอ
เออคือน่าจะ เน็ตเน็ต
พี่เบียร์อยู่ตรงไหนอะ
ช่าง
อ๋อโอเค
เกมมายิงผมละ
เอ็มเองยิงอยู่ ยิงใครวะยิงแบงค์เหรอ
เออยิงผมไม่ยิงผม
ข้างบนสร้างสามเคลียร์นะ
ไม่โดน
ระวังข้างล่างอย่างเดียว
กระโดดมันกระโดดน่าอยู่ข้างบน จี๊บอยู่ไหนอะ
เอ็นนี่
อยู่หลังกระดาษพี่
จี๊บต้อง
มันอยู่โซนห้องน้ำจิ๊บใช่ป่ะ
โซนห้องน้ำจิ๊บตายแล้ว
มันน่าจะลง
ตัวที่ยิงผมอยู่สร้างสองอยู่ข้างบน
จี๊บส่องหลุมให้ทีนะ
เนี่ยผมเน็ตไปสร้างสอง
โอเคเดี๋ยวจิ๊บขึ้นบน
อีกตัวที่ได้ยินล่าสุดอยู่ตรงบังเฮา
พี่นะ มีใครอยู่ใกล้ๆป่ะ ผมจะเน็ตไปบางเขา
ที่ไม่ยังไม่ได้เข้าข้ามรั้วฟ้าไป
หลุมไม่เห็นพี่
อยู่ใต้ทางสอง
เน็ตสร้างสอง ถึงลงไปรู้ละ
มันอยู่คอนเทนเนอร์ลวดประมาณคอนเทนเนอร์ลวด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโหลดดูเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเดี๋ยวผมจะไปโบกี้ผมนะ
โอ้ เออ
เฮีย scav เต็มไปอีกสัตว์ เข้าไม่ได้ครับ
เขาไม่เห็น หลุมไม่เห็น
มันอยู่ตรงแถวแถวคอนเทนเนอร์ลวด
เดี๋ยวพี่
หลุมแหละ
แต่พี่ได้ยินอยู่พี่ได้ยินเสียงแถวหลุมจริงนะเว้ย
เน็ตไปไหมล่ะตรงหลุมกลางหลุมสองกับสองกับหนึ่งนะ
เออ
เน็ตไประวังแล้วกัน
มันอาจจะอยู่ในโบกี้มันอาจจะอยู่ในคอนเทนเนอร์ก็ได้ที่อยู่ซ้ายโอนะ
ได้ โอ้เน็ตจัดเลย
มันไม่วิ่ง
เดี๋ยวจะโดดเข้าใต้ทั้งสองนะพี่
เออระวัง bunkhouse เดี๋ยวดูนะ
โดดเข้ามาแล้วพี่
เออ ไม่รู้มันออกคอนเทนเนอร์ลวดหรือเปล่า
ไม่น่าออกพี่มันดูไม่ช่ำเท่าไหร่
ก็ดูใช้ได้อยู่นะ
แต่ตัวบนน่ะดูช่ำอยู่ มันหามุมยิงผมทันนะ แต่พวกเพื่อนมันผมโดดๆยิงมันยังไม่เห็นผมเลย
ก็ไอตัวบนอะยิงมึงนะเนี่ย ก็ไอเนี่ย
ใช่ไงเดี๋ยวตัว
ใช่
ที่ตามหาเนี่ยคือตัวไอตัวที่ตามหาเนี่ยคือตัวที่ยิงมึง
บนมันช่ำอยู่ อ๋อเหลือตัวสุดท้ายเหรอพี่
อ่า
บังเฮาตายแล้วเนาะไปพี่
ไม่หา มันก็รู้ว่ามีคนมันก็กล้าเคลียร์ของ
มันอยู่ข้างนอกไง ไปแบกตายข้างนอกไง
ที่อยู่ชั้นนอนนะ
แต่มันไม่น่าจะลงเร็วขนาดนั้นมัน
โอยิง
โอยิงไปครับพี่
เรามาช้าไปเหรอ
ไวนะแบงค์เหมือนมัน ที่มันอยู่เสร็จปุ๊บมันก็มาเก็บ
ไม่ใครยิงวะ
ใคร
ไม่
ของเลย
ที่วิ่งมานะ
อ่าฮะโออยู่บางเฮาพี่ เนี่ย ไปปั๊มใหม่เปล่าวะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละไอ้ที่นี่มันต้องไปออกนู่นอ่ะ
อ่า
มันเหยียบไม้ไหนวะโอ
น่าจะเป็น scav พี่ scav ไอตัวเหยียบไม้ข้างนอกนั่นแหละ
ไม่โอ
ฮะ
คือจังหวะสุดท้ายที่พี่เห็นอะ คือมันอยู่ตรงนี้อะ
เออ
มันเดินมาตรงเนี้ยเดินมาแบบเนี้ย เออแล้วมันก็อาจจะออกคอนเทนเนอร์รวดไปเปล่าวะ
เป็นไปได้พี่อาจจะออกไปนานแล้วด้วย
โอ้ช่างแม่งเหอะเหี้ย
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยจะยิงหัวจะยิงหัว อะไร
ระวังโดนมันยิงหัวคืนนะ
เออว่ะ ตั้งหายไปแล้ว
รถบรรทุกรถบรรทุก
อ๋อ
หลังรถบรรทุก
รู้สึก scav patch นี้โหดกว่า patch ที่แล้วอีกอะ
มาเข้าไป
ไฟนี้มันมีโยกหัวเอียงหัวเอียงตัวมีย่องด้วย
อะไรอ่ะ
เพื่อมี scav ข้างในไงจะได้ยิง
เฮ้ยข้างไหน
นี่ไงไม่ยิงอ่ะ
มี
<laughs>
กูเกือบไปให้ไอ้จิ๊บกูเกือบตายเองแล้ว
รู้ก็ว่าถ้าว่าเข้าไปไอ้ ไปบันไดมืด นะ
ขึ้นบันไดว่ะนั่นนั่นนะ อุ้ย
อุ๊ย
เชี่ยตกใจหมดเลยไม่ได้ทิพย์จะยิงหัวมัน
แม่งเงียบเว้ย
มาบันไดมืดนะพี่
มาแล้วพี่ มีอะไรบ้าง
นะฮะ
ไม่มีอะไรเลย
ดอมมียิงป่ะ
เงียบหมดทุกอย่างมึงไปสร้างสองก่อน
โอ้ยเหี้ย
โอเคเดี๋ยวไปสร้างสอง
อ้าวไปไหนแล้ววะยังเห็นอยู่เลย
มันจะมาเอาพี่แล้วคุณไป
ลงไปแล้วเหรอ
ไม่พี่เขาอุ๊ย โดนยิงจาก
คน
พยาบาล
ไม่ใช่ข้างหลัง
ตายตายตายมันตาย ตัว
เออ
มีตัว ตายตายตาย
อยู่ไหน โอเค
โอ้
มีตัวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตัดเกือบตาย
ใครมาอีกอะ
ไม่อูได้ยินจาก
หมดแล้วเหรอ
พี่ขึ้นมานะพี่ขึ้นมานะ
พยาบาล
พี่ฮัลโหล
ไม่จิ๊บไม่ได้ยิง
เอา
ตายตายตาย
ตรงไหนอะ
อุ้ยตึกไอเคมี
ไม่มี
โอเคโอเค
อ้าวตาย
ใครตาย
มีอีกมีอีกมันมีอีกมีอีกตัวมันตายตัวหนึ่งมันตายตัวหนึ่ง
มัน ตายมันตายมันตายตัว ตายแล้วตัว
จิ๊บเจ็บ
ตายวะตายตายตาย
อาจจะมีนะตายตายสอง
อ่า
โอ้ my god
ตายหมดแล้วใช่ไหมตรงนั้นผมยังรู้อยู่เลย
ถึงเคมีกำลังโยยิงสแคปอยู่โอแคปอยู่
แกเป็นใครเนี่ย
น่าจะไอ้พวกนี้เปล่าวะที่เราได้ยินเสียงปืน
มันยิงกับใครก่อน scav เลย
แต่เมื่อกี้ มันมีเสียงตรง checkpoint นะ
อืม
ใช่
ปั๊มออกได้ปะ
โคตรหล่อเท่เลยทิปวิ
อืม ไม่รู้แป๊บนึงไปดูให้
มันต้องเฮี้ยแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันยิงลูกพี่มัน
ไม่ได้ เดี๋ยวสแคปตัวหนึ่งนะแบงค์ข้างในปั๊ม
เอากรอบมาดิ
เปิดฉันก่อนเลยนะเนี่ยตัวนี้ โอ้ เวล6แน่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้โหเหี้ย
ไอ้ตึกยูเซก
อย่างก็ศัตรู
เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดอะพี่อุ๋ย
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับบ๊ายบาย
ไง
อะไรกันข้างใน
มัน
เอา
ฮัลโหล
มีเสียงคนยิงอยู่นะ ปุ้งปุ้งปุ้ง
เก็บเลย